สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเทพสามฤดูค่ะ เทพสามฤดูคือ หน่วยที่ทางโรงเรียนจัดทำขึ้น เพื่อประกอบการเรียนการสอน เรื่องฤดูกาลต่างๆ ในประเทศไทยนะคะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ คุณครูก็มีเพลงสนุกๆ มาให้เด็กๆได้เต้นกันด้วยนะคะ พร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ไปสนุกกันเลยค่ะ
ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนแฉะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนแฉะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เต้นเพลงฤดูกาลกันไปแล้วนะคะ ในเนื้อหาของเพลงมีกี่ฤดูกาลคะเด็กๆ ถูกต้องแล้วค่ะ มีสามฤดูกาลนั่นเอง มีฤดูอะไรบ้างนะ ไปดูกันเลยค่ะ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวนั่นเองค่ะ เรามาดูสภาพอากาศแต่ละฤดูกาลกันค่ะเด็กๆ ฤดูร้อน อากาศก็จะร้อนอบอ้าวค่ะเด็กๆ ฤดูฝน ท้องฟ้าจะมืดครึ้ม มีลมแรง และมีฝนตกค่ะ ฤดูหนาว อากาศจะหนาวเย็น และมีหมอกในตอนเช้าค่ะ เรามาดูการแต่งกายแต่ละฤดูกาลกันนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้อากาศร้อน แสงแดดก็แรงแรง แต่คุณ ครูไม่กลัวค่ะ เพราะคุณครูแต่งกายสบายสบายใส่เสื้อผ้าที่บางเบา มีหมวกกันแดด รองเท้าแตะ และแว่นกันแดดค่ะเด็กๆ หรือเด็กๆจะพกร่มไปด้วยก็ได้นะคะ เอ จู่ๆท้องฟ้าก็มืดครึ้ม เหมือนกับว่าฝนจะตกเลยค่ะ แต่คุณครูไม่กลัวค่ะ เพราะคุณครูมีเสื้อกันฝน และร่มค่ะเด็กๆ ลมหนาวพัดมา คุณครูรู้สึกหนาวจังเลยค่ะ แต่คุณครูไม่กลัว เพราะคุณครูมีหมวกไหมพรม ผ้าพันคอ เสื้อกันหนาว ถุงมือ กางเกงขายาว และถุงเท้าค่ะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ฤดูกาลต่างๆกันไปแล้วนะคะ เอ ฤดูกาลมีกี่ฤดูคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ มีสามฤดูนั่นเอง ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาวค่ะ เด็กๆมาลองทายดูสิคะ คุณครูแต่งกายแบบนี้ อยู่ในฤดูอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ฤดูหนาวนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆก็ได้เรียนรู้ฤดูกาลต่างๆกันไปแล้ว อยู่บ้านอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย